เป็นหนี้บัตรเครดิตเจ้าหนี้เลือกที่จะทำการยึดที่ดินที่ติดจำนองออกขายทอดตลาดก่อน ส่วนลูกหนี้จะโต้แย้งว่าขอให้ไปทำการอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ก่อนได้หรือไม่ ตามกฎหมายแล้วกระบวนการของการบังคับคดี เจ้าหนี้สามารถที่จะทำการบังคับคดีกับลูกหนี้ได้หลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการยึดอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ อายัดเงินเดือน หรือจะเลือกทำการอายัดเงินในบัญชีของลูกหนี้ก็ได้ ในกรณีนี้นะครับ เจ้าหนี้เขามีอำนาจที่จะไปทำการยึดที่ดินที่ติดจำนองออกขายทอดตลาดได้ โดยที่ลูกหนี้ไม่สามารถที่จะไปทำการโต้แย้งกับเจ้าหนี้ให้ไปทำการอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ก่อน การที่เจ้าหนี้เลือกไปทำการยึดที่ดินออกขายทอดตลาดนะครับ แม้เขารู้อยู่แล้วว่ามีการติดจำนอง แล้วก็ตัวเจ้าหนี้บัตรเครดิตจะเป็นเจ้าหนี้ลำดับรองลงมา ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินหลังจากที่มีการขายทอดตลาดก็ตาม การที่เจ้าหนี้เขาเลือกไปยึดที่ดินที่ออกขายทอดตลาดเนี่ย ก็จะเป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่จะทำให้ลูกหนี้เนี่ยเข้ามาเจรจากับเจ้าหนี้ อาจจะหาเงินก้อนเพื่อมาปิดบัญชี เพื่อไม่ให้มีการนำทรัพย์นี้ออกขายทอดตลาด